สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่ BB จะมาอัปเดตก็คือ น้องๆวง INTO1 นะคะ ได้เป็น Spokesperson คนใหม่ของแบรนด์ POCKY ค่ะ ปรบมือค่ะรัวๆเลยค่ะทุกคน ทางแบรนด์นะคะก็ปล่อยรูปน้องๆออกมาแล้ว พร้อมแคปชั่นว่า การรวมตัวกันเสร็จสิ้นแล้ว เด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาทั้ง 11 คน ได้มาพบคุณแล้ว ยินดีต้อนรับ INTO1 ในฐานะแบรนด์ Spokesperson คนใหม่ของแบรนด์ POCKY นะคะ แล้วผลิตภัณฑ์เหมาะกับน้องๆมากเลยค่ะทุกคน เป็นเด็กน้อยก็ต้องกินขนมนะคะ เจ้าเด็ก 3 ขวบของพวกเรานั่นเอง แล้วรูปที่ปล่อยออกมาก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคน น่าหยิกแก้มมาก อยากกิน POCKY เลยทุกคน ไม่รู้เลยว่าหนุ่มๆกับ POCKY อันไหนน่ากินกว่ากันนะคะ แม่ๆก็ไปเปย์ POCKY กันได้ค่ะ และเรื่องที่ 2 ที่จะมาอัปเดตก็คือ รายการ The Coming One 5 ที่น้องๆวง INTO1 ไปร่วมรายการในฐานะรุ่นพี่ ก็ได้ออกอากาศแล้วนะคะ น้องๆวง INTO1 ได้ไปร่วมพูดคุยกับผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมด้วย ได้ไปโชว์เพลง The Storm Center ด้วย แล้วก็ได้ไปดูโชว์ไปคอมเมนต์ในรายการด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูตามไปดูกันได้เลยค่ะทุกคน และเรานะคะได้ทำคลิปรวบรวมความรู้สึกของน้องๆ ที่ได้ไปร่วมรายการไว้อีกคลิปหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครสนใจก็ตามไปดูกันได้ค่ะ และเรื่องที่ 3 ที่จะมาอัปเดตก็คือ รายการ The Masked Dancing King ได้ปล่อยรูปและก็คลิปของน้อง Santa ออกมาแล้วค่ะทุกคน พร้อมแคปชั่นว่า Dance King ที่มีดวงตาที่แน่วแน่ พร้อมกับการเต้นเพื่อคุณด้วยบทเพลงแห่งความปรารถนา และความรักที่เดินทางข้ามผ่านกาลเวลา ท่าเต้นที่เหมือนภาพยนตร์ไม่ซ้ำใคร Dance King คอยเซอร์ไพรส์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ตำนานรักโรแมนติกทำให้คนร้องกรี๊ดเสียงดัง ก็เป็นการเข้ารอบที่ 3 ของน้อง Santa แล้วนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วน้อง Santa ได้เลือกคู่เต้นจากนักเต้นด้านล่างเวทีนะคะ และในครั้งนี้พวกเขาทั้งสองคนก็มาร่วมแสดงโชว์ด้วยกันค่ะ ส่วนจะออกมาเป็นยังไงนั้น ทุกคนไปตามดูกันค่ะ ไปให้กำลังใจน้องกันค่ะ และเราอยากจะบอกว่า stage ว่ามันแล้ว นอกรอบยิ่งมันกว่าค่ะทุกคน เราชอบโมเมนต์ที่ทุกคนเอ็นดูน้อง Santa มากๆ เดี๋ยวเรียกให้มาแข่งเต้น เดี๋ยวก็สอนภาษาจีนน้อง แล้วน้องน่ารักมาก เรารับรู้ได้เลยว่าทุกคนเอ็นดูน้อง Santa มากจริงๆ เราแนะนำให้ทุกคนไปดูแบบเต็มๆเลยนะคะ รายการแต่ละ EP มีประมาณ 1 ชั่วโมงเอง สนุกมากจริงค่ะ น้อง Santa น่ารักมากค่ะ และเรื่องที่ 4 ที่จะมาอัปเดตนะคะ ก็คือน้อง Nine นะคะจะมีไลฟ์สดกับทางแบรนด์ JoMalone London ค่ะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์น้ำหอมนะคะ โดยแบรนด์นะคะได้ปล่อยรูปพร้อมแคปชั่นที่ว่า ในช่วงปลายฤดูร้อนและต้นฤดูใบไม้ร่วง เด็กชายมาพร้อมกับอารมณ์ในฤดูใบไม้ร่วงที่สดใส วันที่ 16 กันยายนนี้ เตรียมพบกับ INTO1 เกาชิงเฉินที่ห้องไลฟ์สดนะคะ พวกเราก็ไปดูไลฟ์ของน้อง Nine กันค่ะ และไปเปย์กันได้เลยจ้า และเรานะคะเชื่อว่าแม่แม่น้อง Nine ต้องจัดเต็มกันอย่างแน่นอนค่ะ และเรื่องสุดท้ายที่บีบีจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ บีบีก็จะมาเมารูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมนะคะ คนแรกนะคะ น้อง Nine ก็มาอัพรูปแคปชั่นว่า สเก็ตน้ำแข็งสนุกมากจริงๆครับ ถึงแม้ว่าผมจะหกล้มไปถึง 3 ครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า ปีนี้ยังอยากจะมีโอกาสที่จะไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งอีก ส่วนน้อง Mika นะคะ ก็มาโพสต์คลิปแคปชั่นว่า ปีนี้ผมร่วมกับหลุยส์วิกตง ฉลองวันเกิดครบรอบ 200 ปีของผู้ก่อตั้งแบรนด์ มิสเตอร์ มอนซิเยอร์ หลุยส์วิกตง คุณรู้ไหม ชื่อของเขามีความหมายอะไรแฝงอยู่ในนั้น รีบรับชมวิดีโอ ผมจะมาบอกคำตอบให้กับคุณ ต่อไปนะคะ น้อง Santa ก็มาโพสต์รูปแคปชั่นว่า ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยพวกผม ทุกๆท่านที่ช่วยผม ผมจึงสามารถทำได้ ขอบคุณครับ ผมรักพวกคุณ สุขสันต์วันหยุดครับ ส่วนน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า จากนักเรียนสู่ศิลปิน การเปลี่ยนแปลงในเส้นทางนี้ ขาดครูทุกคนไปไม่ได้ แม้บางครั้งพวกเขาจะสอนผมมาแล้ว แต่ก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากครูอย่างต่อเนื่อง สามารถทำให้ผมทบทวนตัวเองอยู่เสมอและกลายเป็นคนที่ดีขึ้น คุณครูทุกท่านทำงานหนักมาก สุขสันต์วันหยุด แล้วก็มาอัพรูปอีกนะคะ แคปชั่นว่า อากาศดีจริงๆ อธิษฐานให้ไต้ฝุ่นผ่านไปเร็วๆครับ ต่อไปนะคะ น้อง Jiayuan น้อง Jiayuan ก็มาโพสต์ข้อความว่า คุณครูของผมนั้นมีอยู่ทุกช่วงชีวิตของผมครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ผู้อาวุโส แต่ยังรวมถึงเพื่อนของผม ทุกๆคนที่เคยสอนผม ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ผมเติบโต คุณครูทุกท่านครับ สุขสันต์วันครูครับ ส่วนน้อง AK นะคะ ก็มาโพสต์ข้อความว่า ในขณะที่ผมรู้สึกเบื่อบนเครื่องบิน ผมได้ฟังเพลงที่ผมชอบเมื่อ 2 ปีก่อน พบว่าบทเพลงดีๆ ที่ได้สัมผัสนั้นสามารถเดินทางข้ามผ่านเวลาได้ครับ เนื้อเพลงที่ยังตรึงอยู่ในใจผมจนถึงตอนนี้ยังทำให้ผมน้ำตาเอ่อล้นได้ นานมากแล้วครับที่ผมไม่ได้ฟังเพลงอย่างตั้งใจขนาดนี้ มีความสุขครับ และก็มาโพสต์อีกว่า ผมได้จับเพื่อนๆของผมมาฟัง demo การแสดงออกของพวกเขาถือว่าไม่เลวเลยครับ ตั้งตารอ vlog เนื้อเพลงของเดือนนี้กันเถอะครับ ต่อไปนะคะ คนสุดท้ายนะคะ น้อง Linmo ก็มาอัพข้อความว่า ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่เคยสอนผมมาครับ คำสอนของคุณครูทุกท่านทำให้ผมเข้มแข็งขึ้น และออกไล่ตามความฝัน ขอให้คุณครูทุกท่านมีความสุขในวันครู สุขสันต์วันครูครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมปรารถนาในทุกๆเรื่องครับ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ อย่างที่บอกนะคะบีบีอาจจะไม่ได้มาอัปเดตทุกวันนะคะ แต่อาจจะมาแบบ 2 วันครั้ง 3 วันครั้งตามข่าวของน้องๆนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย